มาตรวจซ่อม All in One ของ Lenovo บ้างครับ Part Board LA-F901P อาการกด on แล้วกินกระแสวนต่ำๆครับ 0.04 แอมป์ 0.03 0.001 กินกระแสสูงก่อนนะครับ สูงขึ้นไปนิดนึง ก็คือกินกระแสน้อยๆแหละ แต่ว่าวนครับ วนกลับมาเหลือนิด กินกระแส 0.05 0.06 แล้วกลับมา 0.04 เงี้ยครับ แบบเนี้ยมันเหมือนมีการโยนไฟข้ามชุดโยนไฟชุดที่ 2 แล้วนะครับ แต่ว่ามีการตัดเหมือนกับ มีการช็อตอยู่อีกฝั่งแล้วก็สถานะกับกระแสจะลดลงมาแบบนี้ครับ อันนี้วิธีการตรวจเช็คนะ เช็คไฟ standby ก่อนเลย 3 โวลต์ 5 โวลต์ยังอยู่ไหมปกติเนี่ยถ้ามีการช็อต หลังชุดโยนไฟเนี่ยกด on ปั๊บ standby จะหายไปหลัง on กด on ปั๊บหายอ้าวแต่ทำไมตอนนี้ยังอยู่ standby ไม่หายนะ ปกติมันจะหายไป ยกเว้นว่าวงจรนั้นมีวงจรcurrent limit function ก็คือวงจรตรวจเช็คการช็อต ย้อนกลับมาบอกEC ไม่ให้ปล่อย SUSP เพื่อเปิดไฟชุด 2 นะครับ มันก็จะไม่ปล่อยไฟลักษณะแบบนี้ อันนี้ง่ายๆครับ ถ้าเห็นกระแสแบบนี้ขึ้นแล้วก็ลดลงมาแบบนี้นะครับ เช็คชุดโยนไฟก่อน เราเห็น standby แล้วใช่ไหมครับ อยู่บริเวณนี้ มี 2 คอยอยู่บริเวณนี้นะครับ วัดขา8 BIOS ก่อนอยู่ปกติไหมขา8ของ BIOS มีไฟ แสดงว่ามันทำงานตามปกติแล้วเพราะมัน on ได้แล้วครับ มีการกินกระแสขึ้นลงแล้ว ถึงแม้จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยก็ตามนะครับ ไฟสวิตช์เช็คด้วยมีหรือเปล่านะ3.3 โวลต์เช็คหนึ่ง step เคลียร์ on trig on ได้ไหมลอง on ดูกระแสเปลี่ยนไหม หรือมันไม่เปลี่ยนแล้วเพราะเครื่องมัน on ไปแล้ว หลังจากที่มัน on ไปแล้ว มันก็มาเจอการช็อตหลังชุดโยนไฟมันก็เลยมีการ protect ก็คือไม่ปล่อย SUSP แบบนั้นก็เป็นไปได้นะครับ การ trig on ใช้ย่านไดโอดนะครับ สีแดงจับกาวแล้วก็สีดำไป trig on นะครับ มันก็จะเป็นการ power on อันนี้กระแสไม่เปลี่ยนแปลงเพราะเครื่องมัน on ไปแล้วนะครับ แล้วมันก็ตัด protect มา ทีนี้ที่เราต้องมาเช็คก็คือไฟ standby นะครับ ที่เมื่อกี้เราวัดได้ 3 โวลต์ 5 โวลต์ก็คือ 2 คอยตำแหน่งนี้นะ มี 3 โวลต์ มี 5 โวลต์ เพราะฉะนั้นชุดโยนไฟเนี่ยมันจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ยิ่งเห็นIC ที่เป็นแพ็กเกจ 14 ขาเนี่ย อันนั้นแหละชุดโยนไฟของเขานะครับ แบบนี้ก็จะทำเป็นชุดโยนไฟแบบเป็นแพ็กเกจแบบ 14 ขาเนี่ยนะครับ เช็คง่ายๆนะครับ ฝั่ง Input จะอยู่ฝั่งด้านขา1นะครับ ขา1ฝั่งขา1เนี่ยจะอยู่ริมซ้ายและริมขวาเนี่ยจะเป็นฝั่ง Input นะครับ3โวลต์5โวลต์ฝั่ง Output จะอยู่ฝั่งตรงข้ามแค่นั้นเองครับ เอาง่ายๆ แล้วก็เช็คขาริมๆฝั่งนี้กับริมๆฝั่งนู้นแบบนี้ครับ อันนี้เดี๋ยวผมไปวัดคอยตำแหน่งอื่นๆก่อนว่ามีการลง ground หรือเปล่านะครับ เช็คคร่าวๆไปก่อนให้หมดนะ ก่อนมาเช็คชุดโยนไฟนะครับ เพราะบางทีมันอาจจะมีคอยลง ground อยู่ก็ได้นะ อาจจะมีระบบไฟต่ำช็อตอยู่ก็ได้นะครับ แบบนี้เราเช็คให้หมดก่อนแล้วกัน เราเช็คค่าไดโอดของ CPU ไม่ลง ground นะครับ ค่าไดโอดของไฟชุดอื่นๆคร่าวๆนะ ไม่มีลง ground คราวนี้เราต้องตรวจสอบชุดโยนไฟนะครับ ชุดโยนไฟของ standby เนี่ยมันมีการช็อต อยู่หลังชุดโยนไฟนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าอยู่หลังตรงเนี้ยมันจะต้องแทงไฟสวนเข้าไป หาดูว่า มันช็อตอยู่บริเวณไหนนะครับ ถ้าค่าไดโอดของ CPU ต่ำนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นวัดโอห์มนะแบบเมื่อกี้ผมวัดโอห์มให้ดูนะครับ ประมาณ 1 โอห์ม 2 โอห์มไม่มีปัญหาครับ ค่าไดโอดต่ำก็จริงแต่วัดเป็นโอห์มแล้วโอเค คราวนี้ เจอละ ชุดโยนไฟนะครับ เป็น IC Package ตัวเล็กๆ 14 ขานะครับ โยนฝั่งทางนี้ฝั่งด้านคอยแล้วก็ออกฝั่งตรงข้ามนะครับ เช็คค่าไดโอดขาริมๆ ข้างบนและล่างนะครับ ค่าไดโอดฝั่งออกริมนู้นริมด้านบนแล้วก็ริมด้านล่างนะครับ ง่ายๆเลย ค่าไดโอดฝั่งออกเรียบร้อยครับ 0.0000 โวลต์เรียบร้อยครับ ฝั่งออกอีกฝั่งนะครับ มีปัญหาแล้ว มีการช็อต หลังชุดโยนไฟชุดที่ 2 อย่างที่ผมอธิบายเอาไว้นะครับ มันก็เลยตัดการทำงาน แต่ว่า standby มันไม่หายนะครับ ที่ผมเคยนำเสนอไปก่อนหน้านั้นคือ เวลาคลิก on กด on standby จะหายไปเลย ยกเว้นว่ามีระบบcurrent limit function ก็คือระบบ ป้อนกลับมาที่ EC นะครับ บอกว่ามีการช็อตฝั่ง output นะครับ EC ก็จะตัดคำสั่ง susp ซึ่งเปิดไปแป๊บหนึ่งมันจะเปิดไปแป๊บหนึ่งนะครับ เปิดแล้วเจอช็อตแล้วก็ตัดนะครับ ทีนี้เราก็ไปแทงไฟด้าน output ที่ค่าไดโอดต่ำนั่นแหละครับ เอาง่ายๆ ผมจ่ายไฟประมาณสัก 1.2 โวลต์แค่นั้นเอง ความจริงมันจ่ายได้ถึง 3 โวลต์นะ เพราะว่าชุดโยนไฟ standby 3 โวลต์ 5 โวลต์มันก็คือจ่ายไฟได้ 3 โวลต์ถึง 5 โวลต์แต่เอาปลอดภัยก็คือ 3 โวลต์ไง แต่ 1.2 ก็โอเคครับ 1.2 ก็มันไม่ถึงอยู่แล้ว สบายนะครับ จ่ายไฟสวนตามน้ำไปเลยถูกไหมเราไม่รู้ว่าฝั่ง output มันไปไหน แต่ฝั่ง output มันไม่ลงกาวอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่รู้มันไปไหนไง เราก็แทงไฟสวนนะแรงดันก็ประมาณ 1.2 โวลต์ใช้ประมาณนี้ปากคีบสีดำคีบที่กาวก่อนนะครับ สีแดงคีบกับปลายเข็มแล้วก็แทงไฟเข้าไปด้าน output นะครับ บริเวณนี้ บริเวณขาริมๆนะครับ ด้านล่างนี้ มันเป็นฝั่ง output หรือมันก็จะมี pad นะครับ pad ตะกั่วอยู่บริเวณนั้นนะครับ แทงเข้าตรงนั้นก็ได้นะครับ แทงไฟประมาณ 1.2 โวลต์กระแสมาแล้ว 2 แอมป์กว่า 2.4 แอมป์นะครับ ใช้อินฟราเรดส่องดูเลยว่า มีความร้อนเกิดขึ้นบริเวณไหนนะครับ เอาง่ายๆเลย อันนี้ปิดงานง่ายๆครับ ก็คือเราแค่ดูเลขกระแสว่าถ้ามันกินต่ำๆแต่มันขึ้นไปแล้วแล้วกลับลงมา แสดงว่ามันอยากโยนข้ามชุดโยนไฟแต่มันโยนไม่ได้ เจอการช็อตแล้วตัดนะครับ protect ก็คือ EC เนี่ยสั่งให้โยนไปแล้วแหละ ตอนแรกแหละมันเจอแล้วมันก็เลยตัดทำให้กระแสมันต่ำลงมานะครับ วิธีการเช็ค ดูแบบนี้นะครับ เท่าที่อินฟราเรดส่องดูนะ มีความร้อนบริเวณนี้ครับ บริเวณนี้ ช่องนี้มันจะเป็น connector สำหรับเสียบDVD ROM ประมาณนี้นะ ก็จะเป็นไฟประมาณ 5 โวลต์แล้วครับ แสดงว่าตัวนี้เป็นชุดโยนไฟประมาณ 5 โวลต์ อันนี้ผมซ่อมโดยไม่ได้เปิดวงจรนะ ไม่ได้เปิดวงจรดู เพียงแต่ว่าเห็นว่ามันค่าไดโอดต่ำก็แทงไฟสวนแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็พบว่าความร้อนมันเกิดขึ้นบริเวณนี้เอาอินฟราเรดจับแล้วบริเวณนี้แหละครับ น่าจะเป็น C ครับ บริเวณ connector DVD ROM ประมาณเนี้ย ก็มันจะมี C ตัวดำๆอยู่เอางี้ ลองเพิ่มแรงดันไฟขึ้นไปนิดหน่อยนะครับ จ่ายไฟหรือแทงไฟเข้าตรงนู้นนะ แต่ผมจะโฟกัสหรือว่าเอากล้องมาซูมดูบริเวณนี้นะครับ เพราะว่าตำแหน่งของความร้อนเนี่ยของอินฟราเรดที่จับเจอมันอยู่บริเวณนี้นะครับ ผมใส่ฟลักซ์เข้าไปแล้วก็เพิ่มแรงดันไปประมาณ 1.8 โวลต์นะครับ เห็นควันขึ้นที่ C ตัวใหญ่ๆตำแหน่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ งัดออกครับ ใช้หัวแรงแต้มๆๆค่อยๆงัดออกก็ได้ ผมไม่เป่าดีกว่า ก็งัดออกไปนะครับ แล้วก็ผมไม่เติม C แล้วกัน เพราะว่าC บริเวณนี้มันก็มีตัวช่วยฟิลเตอร์อยู่หลายตัวแล้วนะครับ แล้วก็ไป recheck ดีกว่า ผมปรับย่านไดโอดแล้วก็มาเช็คตรงตำแหน่ง output ตรงนี้นะครับ ค่าไดโอดสูงขึ้นมาแล้วนะครับ มาดูมุมนี้ ผม recheck ตรงตำแหน่งแผ่นตะกั่วนี้นะครับ เมื่อกี้มันเป็น 0.00 โวลต์ ตอนนี้เป็น 1 โวลต์กว่าๆ เห็นไหมครับ ค่าไดโอดสูงขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวที่ช็อตก็คือบริเวณนี้นะครับ C บริเวณจุดนี้นะ ผมแทงไฟเข้าตรงนี้แต่ไปร้อนตรงนู้นนะครับ ตัวนี้ผมยกออกแล้ว แล้วก็ มาดูกันนะครับว่าเครื่องทำงานได้ไหม ตอนนี้ไม่มีถ่าน RDC นะครับ เดี๋ยวผมต้องปรับแรงดันไฟจาก supply ขึ้นก่อนนะครับ ตอนนี้ใช้ 1.8 โวลต์อยู่ เดี๋ยวปรับเป็น 20 โวลต์แล้วก็ จ่ายไฟเข้าระบบนะครับ ผมจะจ่ายเข้าแป๊บเดียว ให้มีการกินกระแสแล้วดึงปลั๊กออก เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ sink นะครับ ผมไม่ได้ใส่ถ่าน RDC เครื่องจะ on เอง ตอนนี้กระแส 0.13 แอมป์ขึ้นไปแล้ว 0.71 แอมป์นะครับ ผมรีบดึงปลั๊กออกเพราะว่าตอนนี้มันมีการกินกระแสสูงขึ้นมาแล้วแสดงว่าเครื่อง on ได้แล้วครับ ก็ปกติละ ทีนี้ก็ใส่ sink ให้เรียบร้อย ใส่แรมอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ USB tester เลยครับ ถ้า tester ดังรับตังค์แน่ๆ แค่นั้นเองครับ ลองฟังเสียง tester นะครับ ตอนนี้กระแส 1 แอมป์มีการขยับขึ้นลงหรือเปล่า 0.9 มีการขยับลดลงมาไหม ถ้าขยับลดลงขึ้นลงขึ้นลงโอเค เครื่องทำงานได้แล้ว แล้วเปิดติดแน่นอนครับ ถ้า tester ดังประกอบใช้ได้เลยครับ นี่คือวิธีการตรวจซ่อมง่ายๆนะครับ tester ดังหรือยังดังเรียบร้อยโอเค